สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับที่ LA 4x4 เหมือนเดิมนะครับ เป็นรถ rare item รถหนึ่งที่อยากจะ present ให้กับเพื่อนๆนะครับผมได้ดูเราตามไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมเราก็มาอยู่กับตัว Fiat 500 นะครับ 695 tributo ferrari นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ rare item รถคันหนึ่งเลยนะครับที่หายากในตลาด แล้วก็เป็นรถที่น่าเก็บสะสม เครื่องยนต์คันนี้เป็นตัว1,400เทอร์โบนะครับ 180 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย 7 วินะครับ ประมาณ 7 วิ แล้ว top speed เนี่ยจะวิ่งอยู่ได้ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง feeling การขับขี่เนี่ยคือออกมาทาง Ferrari เลยนะครับต้องบอกตัวนี้เป็นตัว Abarth นะครับผมก็ชุดแต่งทุกอย่างก็เป็นของ Abarth หมดล้อนะครับล้อสีจะเป็นสี Corsa Grey นะครับล้อขอบ 17 ภายนอกจะมีประมาณนี้ เราก็มาต่อกันที่ภายในนะครับผมภายในคันนี้ต้องบอกว่าเบาะเนี่ยเป็นเบาะ bucket seat นะครับภายในนี่ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนค่อนข้างเยอะนะครับยังมีตัวของหน้าปัดเดินใหม่เนี่ยเรายกเรียกได้ว่ายกมาจาก Ferrari เลยนะครับคือออกแบบโดย Ferrari ทั้งหมดเลยออกว่าภายในเนี่ยเหมือนรถแข่งเลยแล้วก็สวยมากนะสรุปแล้วรถคันนี้ก็เป็นรถคันหนึ่งที่น่าใช้นะครับสำหรับใครที่กำลังหารถที่ไม่อยากเหมือนใครในท้องถนน หายากราคาดีเป็นรถเก็บสะสมก็แนะนำคันนี้เลยนะครับราคาที่เราเปิดตัวคันนี้ไม่แพงนะครับอยู่ที่ 179 นะครับผมสำหรับสภาพและรถเก็บสะสม เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งเลย นะครับผมครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ